ค่ะวันนี้เราขายอาหารกันนะคะ
ปลาเม
นี่ค่ะซื้ออะไรคะ
ชื่อ
ซื้ออะไรดีคะ
ชื่อกุ้งเขือเทศ
ค่ะเอาตะกร้าไปค่ะ
อันนี้ อันนี้อันนี้อัน
ซื้ออะไรดี เออใส่ดีค่ะ
อันนี้
เออไม่เอาแล้วเข็นเลยนะคะ แต่ว่าปัญหานะคะหาต้นที่ร้านแหละ
อันนี้
ค่ะ พอนะคะ เอาสวดน้ำไปได้เลยค่ะตะกร้า
อันนี้ อันนี้
ค่ะ
อันนี้
โอ้โห
อันนี้
เมาหมดเลยเหรอคะ
เอาหมดเลย
เดี๋ยวน้ำด้วยไหมคะ
น้ำด้วย
ค่ะว้ายว้าย
น้ำอะไรน้ำนี้
เอาโซนเอาสองอันเลยเหรอคะ โอ้ค่ะ อีต้มที่ร้านรู้ให้แม่รู้ให้ฉันต้มให้
ให้ไก่จะต้มให้
อ๋อโอเคตั้งน้ำไว้ก่อน
ต้มให้เลย
คิดตังก่อน
ชื่อเพียบเลย
เอานี่อ๋อเอาต้มตะกร้าเหมือนเดิมฉันต้องต้มให้ลูกค้า
เยอะเอามาหมดเลย
ค่ะค่ะรู้แล้ว
ตอนนี้มีน้ำเลยไหม
ไม่มีแล้วค่ะอย่าคนค่ะอย่าร้านฉันทำ
ก็มีอะไรมั้ง
<coughs> อะไรอะไรไม่ค่ะใช่ละค่ะทอดดีกว่าเอาหม้อต้มออกก่อน
ฉันเอาหมดเลยนะดูมัน ฉันเหมาท่านหลานเลย
ค่ะค่ะจ่ายเบี้ยพอไหมเนี่ย
อันนี้ยัง
คุณมีเบี้ยไหม
มีนี่นี่
ขอบคุณค่ะค่อยจ่ายค่ะ
นี่นี่นี่
ว้ายโดนนี่เพลง
เดี๋ยวครับแม่พอไม่จ่ายเลยครับ
อันนี้ ในชามโน่นนี่ค่ะ โน่นน่ะที่เพิ่งหล่นตัว
นี่ห้องฉัน
อ่าชาตั้งไว้แบบนั้นเลย ไปมะเขือเทศ
มาเท่
ค่ะนี่ต้มต้มค่ะคงหยดอีกขันก็ในหม้อต้มหม้อหายอ๋อเนี่ยประมาณที่ใจสอนนะต่อเปิด หมุนแบบนี้ เห็นไหม
แล้วทำไม
หยดมาเลย
ถ้ามันเปิดมันหมุนอะไรด้วยนะนี่
คุณขาเจ๊ไปทำไมคะ
เปิดไอ้ต้มหาย
เปิดเด้วก็ อ่าต้องสอนยาเยอะ
คน
ปิดหม้ออ้าวหม้อหายอันนี้ไง เสร็จแล้ว
ไล่
หอมมาก
นี่ไงกระเป๋า นี่กระเป๋าจ้านะ
คุณกินที่ร้านไหมคะ
กินที่ร้านเลย
ค่ะนี่ อ่าเสร็จแล้ว น้ำ
ร้านนี้ ร้านนี้คือโต๊ะนะโต๊ะ
เสร็จแล้วก็
โต๊ะ
ค่ะไม่ใช่โต๊ะค่ะโต๊ะหรอคะ
โต๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โต๊ะให้ เพื่อนนี่เก้าอี้
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วอ๋อไม่เสร็จทีค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอปิดหม้อต้มก่อน
นี่คืออะไร เดี๋ยวเขารอเปิดดูดิ ฮะไม่มีอะไรเลย พี่เอามาขายทำไมอันนี้อ่ะไม่มีอะไร
เอาค่ะเอาค่ะ นี่ค่ะ คิดตังค์ก่อนจิ๊บอ๋อกี่นี่เราที่หมดห้าร้อยบาทค่ะ
อันนี้นี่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 
อ้าวขอบคุณค่ะเย็บจิตเสือเบาบ้าน ปิดร้านแล้ว จิ๊บไปนอนก่อนดีกว่าเออ ต้องขายบายแล้วค่ะ
ลืมหมดแล้ว
เดี๋ยวก็ไปขายของอย่างนี้ได้ไปเจอคนยอมใช่ไหม อืมแล้ว หัวจมแล้ววันนี้ไปซื้ออะไรไปซื้อมาทำอาหารดีกว่า
ด้านมานี่
อืมคุณคะ ฉันขอซื้ออันนี้หมดเลยนะคะ แล้วหนูขอซื้อเอ่ออันนี้ค่ะเอาไปกินค่ะ
ปูด้วยไหมปูก็มี
อ่า เอามาจัดค่ะ ขายขายค่ะนี่ค่ะจัด ให้หมด ใครมาซื้อก็ได้ขาย จ้า นี่ไงตั้งให้หมด ตอนนี้ฉันซื้อ ผลมา น้ำ ยกขาไปนอนแล้วครับง่วงนี่ขายุ นี่ น้ำใส่เข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊ทำไมจะพีไอ
อืม มันเยอะแบบนี้ค่ะอะไรคะลูกค้า
เจ๊ทำไมพีไอ
วิ่งเหรอคะ
ฮะ
ลูกค้าวิ่งเหรอคะ
ไม่จากว่าร่างกายเอง
โจมจะทำ อืมค่ะร้านเปิดแล้วค่ะจะวันไหนร้านเปิดแล้วเวอร์จะมาข้ามมา นี่ค่ะเพื่อนคะ แบบนี้มีแบบใหม่ค่ะ
อืม นะเบอร์ลูกค้าได้เชิญลงด้วยหน่อย
อืมคือ
ลูกค้าไม่ใช่เชิญและลูกกูไม่ได้เลยลูกค้าก็เชิญกูด้วยนะ
อ๋อสักครู่คะ ใจดี
ชิปอันปูอันนี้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 หมดเลย
อื ม เอาเอาแบบว่า
มองท่านหลาน
ไม่ได้ค่ะ มกราไม่ได้แล้วค่ะลูกค้ามาจองเต็มเลยนู่น โอเค นิดเดียวพอค่ะเดี๋ยวครับ อันตะกร้าสีอะไรดี
ละ ละ ไม่เชิญไม่
ก็ได้นะเหรอก็ได้
ไม่เชิญเดี๋ยวส่งให้ไอ้โพเลย
คุณขาจะได้เหมาก็ได้ค่ะนะคะ ไม่เหมาแล้วอย่าซื้อ
ชื่ออะไรดีครับ
ซื้อของฉันด้วยนะคะ
ชื่อไอโฟนเหรอ โอเค
ซื้อของฉันด้วยนะคะ น้องขอร้อน เอาจะได้เหมาหมดเลย
นี่อันนี้
ได้
มาหมดมาหมดเลย
เดี๋ยวมานะคะ
โอ้โห คุณมามาหมดเลย คนร้านเลย มาหนุ่ม หนุ่ม
วันนี้จบแล้วนะคะจุ๊บจุ๊บ ขายตัวดีกว่า
อืมวันนี้ขายดีจังเลย
อื
แล้วลูกค้ามาเยอะอีกเลย
ม
น้องขายอีดีว่า
น่าจะไม่ถูกคนจะนอนนี่ค่ะฉันขายจะแก้บอร์ดด้วยค่ะ
จ้า
นี่นะ
จ้า
อู้ว้าว
เอาเพราะอะไรสิ
อ๋อ คุณซื้อจ่ายเบี้ยคุณ
ขึ้นมาเลย เอาขึ้นมาเลยไม่ง่ายหรอก
คุณ คุณต้องจ่ายเบี้ยนะ
เฮ้จ้าวันนี้ค้อนโจไหม
สามเกียรติได้เก็บบอร์ดนะ เต็มของของข้าง
เราเอาขึ้นมาเลยจ้าผมเนี่ยจ้าเราอันนั้นหู
นี่เล่นดูแล้วกัน นี่นะ
อันนั้น บานา
ก็ แม่บ้ากินแล้ว น้องตรง นี่ค่ะไม่ได้ทำอะไรจะบอกเบี้ยจ่าย เยอะไปซื้อเพิ่มดีกว่าไป เดี๋ยวรอ ขับรถไป เป็นเบิ่ง ขับไป โอ้ขอบคุณค่ะ คุณคะ คุณ คุณขโมยเลยนะ ตามใจ ซื้อแหละ ฉันขอซื้อค่ะ
นุ่ม
ทำไมคะจะจ่ายเบี้ยให้นี่ค่ะ
จ่ายเบี้ยจริงจริง
คุณขา ฉันไม่แดกคุณเลยนะคะ คุณ
ผมทำต้องการนี้
เอาเบี้ย
จ่ายมันบอก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึงคนเนี่ย
ครับ จ้า
อืม
ร้านนี้ขายไอโฟนด้วยนะ
อืม
จ้าร้านนี้ขายไอโฟนด้วย
พี่เดี๋ยวว่าวันนี้พี่จะไปซื้อไอโฟนมันขายเยอะกว่า ไอโฟนขายที่ไหนคุณ นี่ค่ะคุณเลย
ฮัน ฮัน ฮัน
ค่ะ เจ้ยค่ะคือค่ะ
ฮันหนึ่งพัน
เอาไป
ไอโฟนหนึ่งพันโอเค
อันซื้ออะไรดีคะค่ะค่ะว้าวเราเคยไม่อยากไปกิ้วมากเลย ใครดีซื้ออะไรดีคะ
ยึดไอโฟน
นี่ค่ะ เป็นตะกร้าอันเดียวยินใส่นี่ยอด
อืม
อะไรดีขอกินมาเยอะแยะเลย เรื่องพวกคนเดียวอันเดียวค่ะ อันจะป้าเบอร์
ปูให้อันเดียวเลยอันปูอันเดียว
ค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ
จ่ายเงินจ่ายเงินให้หมดเลยนี่แหละ
ค่ะ
ถ้ามึงที่กำจัดเงินมุกแขนเลย
นี่โอเคหนึ่งร้อยบาท ไม่บาทค่ะ
จ๊ะ
น้องจอมดิชอ
แกนุกอะไรนุก นุกอะไรจ๊ะ
คุณจะแอบสิคะ
นุก
คุณทำไม่ได้แล้วนะคะคุณละค่ะ อย่าทำไม
นุกอะไร แค่บ้านทำมี
คุณขา ยังไม่แบบคุณกินนะคะอ่า
ไปเชื่อมี
เดี๋ยวมาไปเจอ
ลูกนะ
มาแล้วค่ะ ขายของวันนี้ไม่มีใครซื้อเลย น่าเบื่อจังจบเลยนะคะ